เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีสวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ Honda Civic ครับ Civic Dimension ปี ศูนย์หนึ่ง นะครับรถสวยสภาพดีเจ้าของดูแลดี เครื่องเกียร์ดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลพร้อมใช้งานครับเดินทางไกลสบายๆเลยไม่มีปัญหา ช่วงล่างยังแน่นนะครับเลี้ยวสุดไม่ดัง ล้อ ซี อี ครับกับยาง Nitto สวยๆครับใช้กันได้อีกยาวดอกหนาๆ สีสันเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ ของแต่งก็มีเช่นค้ำล่างค้ำโชคกองเปลือยครับมีกองด้วยครับ เฮดเดอร์ปรับปลายท่อนุ่มๆครับ มีค้ำล่างซับเฟรมมีครบครับของแต่ง ขับใช้งานขับซิ่งขับเที่ยวได้สบายเครื่อง VTEC นะครับขับดีวิ่งดีภายในสวยสะอาด แอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างแน่นนิ่มนั่งสบายวิทยุมีครบเบาะหนังไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เกียร์ธรรมดานะครับเข้านิ่มเข้าครบไม่หลุดไม่หอน ห้องเครื่องก็ สวยๆนะครับเครื่อง VTEC เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาด พิกัดดูรถอยู่ชลบุรีครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับสามารถติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ